แทนสวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นของเล่นกันนะครับตัวแรกนะครับก็คือเจ้า zebra นะครับก็คือเจ้าม้าลายนั่นเองว้าวมาแล้วครับแทนแทนโอ้ ตัวนี้ก็คือเจ้า elephant มันก็จะสั่นๆๆๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็วิ่งไป เอ้ยนี่ rabbit กระต่ายมีสองตัวนะครับ โอ้ เอ้ยไอที่อยู่ในกล่อง อันนี้อะไรครับ แมงป่องนั่นเองโว้วเจ้าแมงป่องเปิดมาดูเลยนี่ข้างหลังเป็นอย่างนี้ แอบใส่ถ่านนะครับ นี่เป็นแมงป่องแบบชนถอยนั่นเอง โอ้ นะครับ เฟี้ยวครับเฟี้ยวมาก อะไร monkey นี่ก็อันนี้ก็ชนถอย spider เจ้าแมงมุมนั่นเอง โอ้ elephant ช้าง elephant น่ารักมากเลย นี่ก็ โอ้ยสลับ นี่ก็ cow วัว แล้วนี่ก็ dinosaur นี่อีกตัวหนึ่งตัวใหญ่เลยบักเอ็กเลย โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอ ลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye bye ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน